นายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมิถุนหรือราศีเมถุนนะคะ ประจำสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมปีพ.ศ. 2566 ในชาวราศีมิถุนนะคะ เมถุนนี่ด้วยแหละ คุณจะถูกภวังค์ของคน toxic คนที่ จิตป่วนหรือคนที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ย คุณกำลังรู้สึกได้เลยว่า เหมือนฉันต้องอยู่ใกล้ๆคนพวกนี้แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ คิดลบ คนคิดลบมากๆ คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอยากที่จะ ที่กำลังจะโดนกลืนกินไปคำว่ากลืนกินนั่นหมายถึง คุณอยู่ใกล้คนแบบไหน คุณก็จะเป็นคนแบบนั้น อาจารย์กำลังจะอธิบายให้ชาวราศีมิถุนฟังว่า ช่วงนี้คุณจะอยู่ใกล้กับคนที่ทำให้ ดวงจิตวิญญาณของคุณนะกลืนกิน คืออยู่ใกล้ใครก็จะเป็นคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นให้ชาวราศีเมถุน อยู่ใกล้ๆคนที่มีพลัง อยู่ใกล้ๆคนที่ให้กำลังใจ อยู่ใกล้ๆคนที่ประสบความสำเร็จ อยู่ใกล้ๆคนที่มีศีลธรรม แล้วชีวิตของคุณจะเจอผู้หวังดี และก็ต้องบอกว่าคนนั้นจะชี้ทางทำให้คุณต่อสู้กับปัญหา และสิ่งที่คุณรอคอยรอมานานแล้วก็จะประสบความสำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องย้ายเอาใจแล้วก็ตัวเองเนี่ย ไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีพลังงานที่ดี แล้วก็มุ่งหน้าในเรื่องการวางแผนชีวิตให้ดี แล้วมันจะส่งผลทำให้ชะตาชีวิตของคุณพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลย เพราะคุณดวงแข็งมาก เขาเรียกว่ามัน never die มันไม่มีวันตายจริงๆสำหรับเมถุนนี่นะคะ แต่ตอนนี้กำลังเหมือน โอ้โห ฉันทำไมต้องมาเจอหัวหน้างานแบบนี้ ฉันทำไมต้องอยู่ในออฟฟิศที่เพื่อนรอบตัวฉันเป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้ก็เลือกคบเอาในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยน ถ้าท่านอยู่ใกล้คนนี้ ที่รู้สึกว่าเขาจะพูดแต่เรื่องดีๆ พูดเรื่องทำมาหากิน พูดเรื่องอะไรดีๆ ไม่นินทาคนไม่อะไรเงี้ย ท่านก็จะได้ไม่ต้องเอาใจของท่านเนี่ย ที่มันกำลังจะโลเลหรือกำลังจะซึมเศร้าอะไรก็แล้วแต่กำลังจะเครียดเนี่ย ไปจมอยู่ตรงนั้น หรือเห็นความทุกข์ของคนอื่น แล้วทำให้ฉันรู้สึก สูงค่าขึ้นตรงนี้ก็ไม่ใช่ อาจารย์จะบอกในชาวราศีเมถุนว่าให้คุณไปอยู่ใกล้ๆคนที่มีพลัง แล้วดวงอยู่ใกล้คนอย่างไรก็จะเป็นคนอย่างนั้น เอาแหละตรงๆไปเลยสำหรับในชาวเมถุนนะ ดวงมันออกมาเป็นแบบนี้ มันออกมาเป็นว่าคุณจะต้องสู้กับเรื่องการงาน คุณจะต้องลุยกับเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สู้และลุยให้ประสบความสำเร็จ มันจะต้องมีหัวใจที่เข้มแข็งด้วย เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุนท่านจะประสบความสำเร็จแต่ท่านต้องอยู่ห่างคน toxic ทั้งหลาย ไม่งั้นมันเสียเวลาสัปดาห์นึงเนี่ยอาจารย์ดูดวงไว้ให้เนี่ย ช่วงเวลามันกำลังที่คุณกำลังจะดี แต่คุณกลับโดนกลืนกินไปโดยอัตโนมัติหรือบางคนนี่นะจะเตือนเลยว่า เหมือนบางคนบอก หนูต้องการเลิกคนนี้ให้ได้เลย แต่หนูเลิกไม่ได้ เพราะหนูสงสารเขาเขาไปแล้วเขากลับมาอีกแล้วอันเนี้ยเห็นไหม แล้วเราก็จะถูกกลืนกินไปทั้งเวลาทั้งโอกาสทั้งอะไรทุกอย่างนะคะแต่ อีกกลุ่มหนึ่งของเมถุนอ่ะเกิดฟังอาจารย์แล้ว ไม่ได้ฉันต้องเริ่มชีวิตของฉันใหม่ ฉันต้องยืนให้ได้แต่ไม่ใช่ว่าเรา ไปแสดงอะไรให้เขารู้สึกว่าเราแบบต่อต้านกันนะไม่ใช่อาจารย์รู้ว่าทุกคนเป็นปราชญ์รู้ว่าทุกคนฉลาดทุกคนจะมีวิธีหรือฟังตอนนี้มีไลฟ์โค้ชอะไรหลายอย่างมากมายที่เขาพยายามทำข้อมูลอะไรดีๆออกมาให้เราได้มีแนวคิดในการดำเนินชีวิตที่เข้มแข็งหรืออะไรที่ดีนะคะเขาถึงได้มีเรื่องเล่าไง สามีภรรยาเนี่ย มันอยู่กันคนละซีกโลกก็ได้อยู่กันคนละเขาเรียกเหนือจดใต้ก็ได้หรืออยู่คนละที่ละทางคนละต่างพ่อต่างแม่มันพอมันมาอยู่ด้วยกันมันเหมือนกันไปได้ยังไงก็ไม่รู้นี่เห็นไหมเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรม นี่คือหลักจิตวิทยานะแต่คือดวงชะตาของในชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงกำลังจะเปลี่ยนแต่ท่านต้องการพลังที่ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะจะได้ ชี้กันให้ชัดๆไปเลยว่าจะควรจะทำยังไงเพราะว่าเนี่ยอาจารย์จะให้ดูไพ่ ถ้าราศีเมถุนจะรู้สึกเอามือกุมหน้าผากแบบนี้นะคือเครียดเลยซึมเศร้าเลยแต่อีกอันนึงเอามาสิ ฉันพร้อมลุยพร้อมชนทุกอย่างเลยและเป็นดาวเสาร์ที่แข็งมากด้วยเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีกำลังด้วยในการที่จะต่อสู้เพราะฉะนั้น งานก็เหนือแล้วอย่าเอา กำลังใจพลังใจไปสูญเสียกับคนที่ดึงเอาพลังดีๆของเราไปด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยู่ใกล้ใครเราก็จะเติบโตนะคะเหมือนคนฉลาดหรือคนรวยหรือเด็กที่อายุน้อยๆ เขาจะบอกว่าเขาจะเลือกคุยกับคนรวยไม่ใช่ว่าเพราะเขาชอบคนรวยหรือว่าอะไรนะหรือการแบ่งชนชั้นแต่เขาจะฟังว่าฝ่าคนรวยเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างเขาทำยังไงถึงรวยแล้วก็กลับไปนั่งคิดของตัวเองเห็นไหมนี่ก็เรียกว่าคนแสวงหาจริงๆในการประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุนต้องบอกเลยว่ายาวๆอาจารย์เห็นไพ่หน้าไพ่นะวันนี้นะอาจารย์ดู มาครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนอาจารย์เป็นดาวพฤหัสเป็นครูที่ต้องชี้นำต้องแบบต้องเตือนสติเลยนะคะอาจารย์ถ้าอาจารย์เชื่อทางด้านจิตวิญญาณอาจารย์ก็จะบอกว่า องค์เทพเทวาครูบาอาจารย์อาจจะให้มาสะกิดเตือนพวกท่านก็ได้ข้อ1ข้อ2คือมันเป็นช่วงรอยต่อจุดเปลี่ยนของชีวิตนั่นเองที่คุณกำลังจะดีขึ้นถ้าคุณเปลี่ยนตัวเอง นะคะ